ณ วัดเชตวัน
มีภิกษุรูปหนึ่งเป็นคนโมโหร้าย ใครพูดหรือกระทำอะไรไม่ถูกใจก็จะโกรธเป็นฟืนเป็นไฟ ทำให้ภิกษุรูปอื่นเดือดร้อนและไม่สบายใจ วันหนึ่ง เหล่าภิกษุที่เดือดร้อนได้กราบทูลพระพุทธเจ้า พระองค์จึงตรัสกับภิกษุรูปที่ชอบโกรธนั้นว่า เธอบวชเรียนในพระศาสนาของพระพุทธเจ้าผู้ไม่โกรธ เหตุใดจึงปล่อยให้ความโกรธครอบงำ ในอดีตแม้เราถูกทรมานเฆี่ยนตี ถูกตัดมือตัดเท้าตัดหูและจมูก ก็ยังไม่คิดโกรธแค้นคนอื่น แล้วก็ทรงนำอดีตนิทานมาตรัสดังนี้
ในอดีตกาล ณ กรุงพาราณสี
พระโพธิสัตว์เจ้า ทรงเกิดในตระกูลพราหมณ์ที่ร่ำรวยมั่งคั่ง เป็นเศรษฐีใหญ่ มีทรัพย์สินมหาศาล และมีข้าทาสบริวารมากมาย เมื่อเกิดมาบิดามารดาก็ตั้งชื่อว่ากุณฑล เป็นที่รักใคร่และได้รับการเลี้ยงดูอย่างดี เมื่อโตขึ้นก็ให้ไปศึกษาที่เมืองตักศิลา ซึ่งรุ่งเรืองด้านการศึกษา ครั้นเรียนจบก็ได้กลับมาช่วยงานบิดามารดา จนทำให้มีทรัพย์สินมากมายขึ้นไปอีก ต่อมาบิดามารดาถึงแก่กรรม ทิ้งทรัพย์สมบัติไว้ให้กุณฑลมากมาย กุณฑลมองดูสมบัติมหาศาลเหล่านั้นแล้วคิดว่า บิดามารดาหาทรัพย์สินเงินทองมาได้มากมายขนาดนี้ แต่เมื่อตายไปก็ไม่สามารถเอาไปด้วยได้สักอย่าง เรานี่แหละจะเอาสมบัติเหล่านี้ติดตัวไปได้ด้วยวิธีของเรา เช่นนั้น เขาจึงบริจาคทรัพย์สมบัติให้กับคนยากจน สร้างสิ่งที่เป็นสาธารณประโยชน์มากมาย จนทรัพย์สมบัติที่มีอยู่หมดสิ้นไปไม่เหลืออยู่แม้แต่สักชิ้นเดียว หลังจากนั้นจึงออกบวชเป็นดาบส เลี้ยงชีพด้วยผลไม้ บำเพ็ญเพียรอย่างสงบสุขและอยู่ในป่าหิมพานต์ หากประสงค์จะบริโภคอาหารปกติ กุณฑลดาบสก็จะเข้ามาบิณฑบาตในกรุงพาราณสี และนำอาหารที่บิณฑบาตได้ มาฉันในพระราชอุทยานของพระเจ้ากลาปุ เจ้ากรุงพาราณสี วันหนึ่ง ในขณะที่กุณฑลดาบสได้ออกบิณฑบาตผ่านหน้าบ้านของเสนาบดี ท่านเสนาบดีเห็นแล้วรู้สึกเลื่อมใสในอิริยาบถที่สงบและสง่างาม จึงนิมนต์ให้กุณฑลดาบสมารับอาหารที่บ้านทุกวัน และยังเชิญไป พักอาศัยอยู่ในพระราชอุทยาน ในวันนั้นพระเจ้ากลาปุได้เสด็จมาประทับพักผ่อนยังพระราชอุทยาน พร้อมด้วยเหล่านางสนม มีการจัดตกแต่งขบวนเสด็จอย่างงดงาม พระเจ้ากราปุสำราญพระอิริยาบถ เสวยน้ำจัณฑ์ในพระราชอุทยาน เมื่อประสงค์จะบรรทม เหล่านางสนมก็ปูลาดที่นอนบรรทมลงบนแท่นหิน มีนางกำนัลร้องเพลงขับกล่อม จนบรรทมหลับไปบนตักของพระสนมคนโปรดนางหนึ่ง บรรดานางสนมเห็นพระเจ้ากราปุบรรทมหลับแล้ว จึงพากันเดินชมดอกไม้ในพระราชอุทยานอย่างเพลิดเพลิน กระทั่งมาพบกุณฑลดาบสนั่งอยู่ที่โคนต้นไม้ใหญ่ เหล่านางสนมเกิดความเลื่อมใส จึงชักชวนกันเข้าไปกราบไหว้ ขอให้กุณฑลดาบสแสดงธรรมแก่พวกตน ครั้นพระเจ้ากราปุตื่นบรรทมมาไม่เห็นเหล่านางสนม จึงตรัสถามหา เมื่อได้ทรงทราบว่าเหล่านางสนมไปนั่งฟังธรรมจากดาบสก็กริ้วมาก จึงทรงถือพระขรรค์ไปหมายจะตัดศีรษะของดาบสตนนั้น แต่พระสนมคนโปรดได้ห้ามไว้และเกลี้ยกล่อมจนพระทัยเย็นลง เมื่อพระเจ้ากราปุพระทัยเย็นลงแล้ว ก็เสด็จไปหากุณฑลดาบส ตรัสถามกุณฑลดาบสว่า เจ้าสอนอะไรแก่เหล่านางสนม กุณฑลดาบสทูลตอบพระเจ้ากราปุว่า อาตมาสอนเรื่องขันติ แล้วขันติคืออะไร พระเจ้ากราปุตรัสถาม กุณฑลดาบสทูลตอบว่า คือการอดทน ไม่โกรธเมื่อถูก ด่าว่า ถูกดูถูก เย้ยหยัน หรือถูกทำร้าย เมื่อได้ยินดาบสตอบเช่นนั้น พระเจ้ากราปุก็ตรัสขึ้นทันทีว่า งั้นประเดี๋ยวเราจะมาดูขันติของเจ้ากัน เจ้ากราปุไม่รอช้า สั่งให้เพชฌฆาตเอาแส้หนามมาเฆี่ยนกุณฑลดาบสถึงสองพันครั้ง จนผิวหนังดาบสขาดวิ่น และเต็มไปด้วยโลหิต พระเจ้ากราปุตรัสถามต่อไปว่า ดาบส เจ้ายังยกย่องขันติอยู่หรือไม่ กุณฑลดาบสทูลตอบว่า มหาบพิตร อาตมายกย่องขันติ พระองค์คงเข้าใจว่าขันติอยู่ที่ผิวหนังของอาตมา แต่ไม่ใช่เลย ขันติของอาตมาอยู่ในหัวใจ ซึ่งพระองค์มองไม่เห็น ได้ยินดังนั้น พระเจ้ากราปุยิ่งโกรธ รับสั่งให้เพชฌฆาตตัดมือและเท้าของทั้งสองของดาบส โลหิตของดาบสไหลนองเต็มพื้นเป็นสีแดงฉาน พระเจ้ากราปุ ตรัสถามกุณฑลดาบสอีกว่า ดาบส เจ้ายังยกย่องขันติอยู่หรือไม่ กุณฑลดาบสทูลตอบไปว่า มหาบพิตร อาตมายกย่องขันติ พระองค์คงเข้าใจว่าขันติอยู่ที่มือและเท้าของอาตมา แต่ไม่ใช่เลย ขันติของอาตมาอยู่ในหัวใจ ซึ่งพระองค์มองไม่เห็น เจ้ากราปุยิ่งกริ้วมากยิ่งกว่าเดิม รับสั่งให้เพชฌฆาตตัดหูและจมูกของกุณฑลดาบส ร่างกายของกุณฑลดาบสเต็มไปด้วยโลหิต พระเจ้ากราปุ ตรัสถามกุณฑลดาบสเช่นเดิม ดาบส เจ้ายังยกย่องขันติอยู่หรือไม่ กุณฑลดาบสก็ทูลตอบเหมือนเดิมว่า อาตมายกย่องขันติ พระองค์คงเข้าใจว่าขันติอยู่ที่หูและจมูกของอาตมา แต่ไม่ใช่เลย ขันติของอาตมาอยู่ในหัวใจ ซึ่งพระองค์มองไม่เห็น เมื่อพระเจ้ากราปุได้ยินเช่นนั้น ความโกรธยิ่งเพิ่มขึ้น จึงตรัสว่า พระเจ้าดาบสชั่ว งั้นเจ้าจงยกย่องขันติของเจ้าต่อไปเถอะ จากนั้นพระเจ้ากราปุก็เอาพระบาทกระทืบที่อกกุณฑลดาบส แล้วเสด็จออกจากพระราชอุทยาน พระเจ้ากราปุเสด็จออกไปแล้ว เสนาบดีก็รีบนำอวัยวะของกุณฑลดาบสที่ถูกตัดมารวมกัน แล้วทำความสะอาดร่างกายให้กุณฑลดาบส ต่อจากนั้นค่อยๆประคองดาบสให้ลุกขึ้นนั่งพร้อมกับกล่าวแก่ดาบสว่า ท่านผู้เจริญ หากท่านจะโกรธขอให้โกรธแต่พระเจ้ากราปุผู้ทำร้ายท่าน อย่าได้ทำเมืองนี้ให้พินาศเลย กุณฑลดาบสได้ฟังดังนั้น จึงกล่าวตอบเสนาบดีว่า ตัวเรานั้นไม่คิดโกรธเคืองเลย พระราชาพระองค์ใดที่รับสั่งให้ตัดมือ เท้า หู และจมูกของเรา ขอให้จงทรงเจริญพระชนมายุยิ่งยืนนาน ฝ่ายพระเจ้ากราปุครั้นกำลังเสด็จออกจากพระราชอุทยาน เพียงแค่คอยสายตาของกุณฑลดาบส ยังไม่ทันพ้นประตูพระราชอุทยาน ก็ถูกแผ่นดินสูบตกอเวจีนรกหมกไหม้ทุกข์ทรมาน กุณฑลดาบสเสียชีวิตลงในวันนั้น เสนาบดีและชาวเมืองต่างถือดอกไม้ธูปเทียน และเครื่องหอม มากระทำฌาปนกิจสรีระของกุณฑลดาบส เมื่อฟังพระเทศนาจบแล้ว ภิกษุรูปที่ชอบโกรธนั้นพิจารณาตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ก็บรรลุอนาคามิผล จากนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า ในครั้งนั้น พระเจ้ากราปุก็คือพระเทวทัต เสนาบดีก็คือพระสารีบุตร ส่วนดาบสก็คือเราตถาคตนั่นเอง